โรส วาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
ให้ FC เสียความรู้สึก ทำให้เขาเสียใจนะ ในนิทานเรื่องนี้นะ <coughs> ทำให้ FC ขาดความเชื่อมั่น ทำให้ FC เสียใจ ในเรื่องนี้นะ สิ่งที่การกระทำ สิ่งที่อันนี้มันไม่รักษาคำพูด พอจวนตัวกลัวติดคุก ติดตาราง นะครับ เป็นแบบนั้น เดี๋ยวดูกันต่อไปเรื่อยๆ ดูกันต่อไปเรื่อยๆ แล้วจะมีการแต่งขันห้า มีการกราบตีน ทีนี้ เงินทองมันจะไปไหนครับ มันจะรั่วไหลไปไหนครับ เหมือนหาเงินให้กันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะ นะครับ แต่ผลสุดท้ายทีนี้ คำตัดสินของศาลว่า ห้ามด่ากัน ห้ามพูดถึงกัน ห้ามเอาเรื่องในศาลออกมา หรือยังไง ทีนี้ <coughs> ค่าปรับเท่าไหร่ทีนี้ นะ สมประโยชน์กันก็จบบ่ ฮะ อ๋อ สมประโยชน์กันก็จบบ่ โอ้ ได้เงินจบบ่ โอ้ ตายแล้วทีนี้ นั่นไผผู้เสียเงินล่ะ เจ้าบ่ ฮะ เจ้าผู้เสียเงินบ่ หรือยังไง โอ้ ตาย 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 บัดนี้ ทนวยรวยครับ พี่น้อง FC <laughs> โอ้ ตาย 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 ตายนะครับ เอาดันๆ ไป 100 ไลค์นะ <laughs> โอ้ ตาย ตายนะครับ พี่น้อง FC นะ มากับบทเลี้ยงฉลองอีกไดครับ อันนี้ เบ้า <laughs> จูเนื้อเซย <laughs> เป๊กเบียร์อีกต่างหากบัดนี้ บ่ได้โศกบ่ได้เศร้าอะไรเลยนะครับ พี่น้อง FC <laughs> เป๊กเบียร์เซยนะครับนะ มันจะเลี้ยวเงินกูบ่ได้เสียเนาะ <laughs> นะ ผมบอกเลย มีแต่หมดตัวก็หมดตัวแหละแบบนี้ บ่ยั่งดอกเงินนะ ยังไงเขาก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนั่นแหละครับ พี่น้อง เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะ เขาตัดบ่ได้หรอก ตัดไม่ได้หรอก เขาก็เอาไว้ปอๆ แป๊ะๆ กันมาแบบนี้นะครับ เป็นประเพณีเขา ก็อย่างว่าจังนั้นเขาก็ดีกันนะครับ อวยกันเหมือนเดิมครับ พี่น้อง FC อวยกันเหมือนเดิมนะ อาจจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะ มันบ่ได้เสียเงินทั้งสองฝั่ง มีแต่ FC ผีบ้านำพวกมันจ่ายให้ อ๋อ <laughs> ทนายทำคดีได้อย่างเดียว ฮะ ไม่ได้ว่าความแพ้หรือชนะ โอ้ ได้เงินอีกแล้วเนาะ บ่ได้ไปเว้าห้าอย่างนี้ ค่าเครื่องก็จ่ายให้ ค่าเดินทางก็จ่ายให้ เป็นผู้เสียเงิน FC นะครับนะ มาซื้อเบียร์ข่อยสิแตกนี่ มันจะบ่ดีกว่าบ่ <laughs> มันได้ประโยชน์ประเย้ากว่านี่นะ โน่นไปซื้อปลาหมึกพุ้นนะ แม่นางเอกผมไม่ค่อยกินนี่นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> ไปสนับสนุนพุ้น ปลาริวกิ้วพุ้น ปลาหมึกพุ้น กุ้งแห้งพุ้น 40,000 60,000 70,000 บัดนี้ มันครึ่งล้านครับพี่น้องเอฟซี ต่อสู้คดีมันไม่ได้หมดน้อยๆ นะ แต่ละคดีนี่ เอาครับ ตีไว้แล้วครับ บาง 200,000 นี่ <coughs> ไหนจะค่าเดินทาง ค่าเสียเวลาทนาย ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่านั่นค่านี่ ค่าอยู่ค่ากิน มีแต่กินกับเจ้ากับทนายบัดนี้ พุ้น ไปสิแตกพุ้น ร้านนัดพบพุ้น <laughs> พาไปสิแตกร้านนัดพบหมดแล้วครับ หมดทุนแล้วครับ คาบละ 5,000 คาบละหมื่นอีกแล้ว นั่นไง <coughs> ฮะ อะไร พ่อพระเอกจะรอดเพราะซีดีในมือผม <laughs> โอ้ย นะครับ จนมันจบแล้วสิบ่เว้าหาสิแตกหยังครับ บ่มีดอก บ่มีทางดอกครับ แต่เขาก็บ่มีอัน ให้เอาเข้าไปแน่นอนหรอก นะครับ มันเป็นแบบนั้น <coughs> แล้วทีนี้มันจะขาดความเชื่อมั่น ขาดความเชื่อถือ คุณไม่รักษาคำพูดของคุณ นะครับ แล้วเอฟซีจะหายในที่สุดทีนี้นะ ผลสุดท้ายมันจะเป็นเหมือนบักเมือกทีนี้ มันจะเหลือ 20 คน 30 คนทีนี้นะครับนะ เพราะอะไร เขาขาดความเชื่อมั่น ขาดความเชื่อถือแล้ว ถ้าเอฟซีเขาได้เกลียด เขาได้เกลียด เขาไม่พอใจ ไม่ทำตามสิ่งที่พูดนะครับ เห็นไหมครับ ชีวิตบักเมือกเป็นยังไงทีนี้ ชีวิตบักเมือก 30 คนมันจะอยู่รอดไหมทีนี้ ไม่รอด ไม่รอดครับพี่น้องเอฟซี นะครับ มันเป็นแบบนั้น อันนี้ถือว่ากรรมเวรก็อาจจะเป็นไปได้นะพี่น้องเอฟซี การที่ด่าพ่อพระเอกแม่นางเอก แต่เขาไม่เคยทำอะไรนะ แต่ก็เป็นอะไรครับ เป็นเครื่องวัด ระหว่างสองฝ่าย อีหยวกกับแม่นางเอกกับพ่อพระเอก มันแตกต่างกันนะครับ ไม่งั้นยายจะออกมากอดแม่นางเอกเหรอครับ เมื่อวานนี้ใช่ไหม กอดแม่นางเอก โอ้ย ทีน่าจะคิดได้ อ๋อ นะ แม่นางเอกไม่เคยทอดทิ้ง แม่ก็คือแม่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นของ ของอยู่ของกิน ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทอง เห็นไหม เห็นคุณงามความดีจะคิดได้แล้วมันก็สายเกินไปแล้ว พี่น้องเอฟซีนะ <coughs> มันเป็นแบบนั้น สิ่งสำคัญที่มันเกิดเรื่องเกิดราว การที่ไม่พูดความจริง เรื่องมันวุ่นวายสายยักษ์ การที่พ่อพระเอกเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เข้าไปอยู่ในคุก มันก็จะมาจากนี่ด้วยนะครับ พี่น้องเอฟซี มาในส่วนนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมล่ะ มันเป็นแบบนั้น นะครับ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มาพูดเรื่องซองคงซองขาว เรื่องกันอะไรนั่นนั่นนี่นี่ ทีนี้ เห็นไหมครับ เวลาถูกกันก็พากันไปซื้อที่ดงที่ดิน คนละแปลง คนละแปลง อันนี้ตัวตุ่นซื้อให้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นไปได้นะครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ <laughs> เงินบ่มีทางออกไปก็ได้ ว่าไปซื้อขี้ดินขี้ดอนแล้วบัดนี้ พากันไลฟ์สด พากันอ้างขี้ดิน เผาไผพอมัน <laughs> พากันอ้างขี้ดินพ่อไผพ่อมันบัดนี้ แม่นบ่ ถ้าบักไหลมันสิบ่ให้เอื้อยมันได้เงินเนี่ย มันสิเฮ็ดจั่งใด เอ้า มันก็เฮ็ดอัน เอ้า แต่มันก็บ่เปิดรับบริจาคเอื้อยมันเลย มันบอกย้านเอื้อยมันบ่ได้ครับ พี่น้อง FC แม่นบ่ล่ะ มันหวังดีเฮาได้นั่นน่ะ อันนี้มันก็เฮ็ดให้เอื้อยมันได้เงินได้นี่ <laughs> จริงหรือเปล่าครับพี่น้อง FC นะ ไปเฮ็ดให้ได้เงินบัดนี้ ให้มันเป็นคดีความบัดนี้ นะ ก็ไปคุยกันอยู่พุ้นแหละบัดนี้ มันสิไปใส่เงินบัดนี้ หรือเขาอาจจะไปแบ่งกันเราก็ไม่รู้นะครับ FC จริงหรือเปล่าล่ะ โอ้ ในนิทานเรื่องนี้นะ <laughs> นั่นล่ะ มันฉลาดเด้ มันเอิ้นบ่ได้เงินเนาะ แม่นบ่พี่น้อง หาเงินช่วยกันเด้ เป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เอ้า สิไปด่าไผล่ะบัดนี้ ศาลบ่ให้ด่าแล้วแม่นบ่ล่ะ จริงๆ ไปด่าแม่นางเอกกับพ่อพระเอกคือเก่าเนาะ เขาบ่ฟ้องแหม <laughs> มันเป็นแบบนั้นได๋ แต่ไปด่าอีหยวกก็บ่ได้บัดนี้ ก็ต้องไปดินอันพ่อพระเอกล่ะบัดนี้ แม่นางเอกล่ะบัดนี้ เอ้า แล้วสิ่งที่สำคัญบัดนี้ เรื่องป่าสงวน เอาอีกได้บัดนี้ ป่าสงวนนี่ได้บัดนี้ อันนี้ผมบอกแล้วนะครับนะ อันนี้ก็ปากดีอีกบัดนี้ เรื่องป่าสงวน นี่ไง ไม่รู้ว่าตัวเองจะไม่รอดนี่ เรื่องป่าสงวนนะครับ นะ เรื่องป่าสงวนนี่ทีนี้ มันเป็นแบบนั้น อีหยวกก็ไม่รอด แปลงนั้นเขาจะปักป้ายหมดแล้วครับ แปลงนั้นที่นั้นเขาจะปักป้ายหมดแล้ว ปัญหาเยอะไง ปักป้ายตรวจยึด ไม่มีใครเข้าไปทำได้สักคนทีนี้ ปักป้ายตรวจยึดแม่นเบิดเลยบัดนี้ แจ้งความดำเนินคดีแม่นเบิดเลยบัดนี้ ทำไมเพิ่นสิเป็นบาปก็ว่าบาป พี่น้อง บุญก็ว่าบุญ มันบาปบัดนี้ เห็นไหมล่ะ ผลสุดท้ายฟ้องร้องกัน ไปด่าไปว่าพ่อพระเอกแม่นางเอก เห็นไหมว่ามึงโง่อย่างนั้นอย่างนี้ เวลาเขาโดนคดีมา หัวเราะเยาะๆ ไปฉลองกันอีกบัดนี้ เวลาถูกกันนะ อีบุญบ่มีก็ โอ้ย เท่าไหร่มาคำ เท่าไหร่มาคำ เนี่ย อยู่แล้วบัดนี้ คักม่วนแล้วพี่น้อง FC แตกลี่เข้าไปอีกบัดนี้ มา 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 กูสิเลี้ยงเองมานี่ มันโดนคดีได้ไหม มันปึกมันหนาเนาะ ใช่ไหม มันปึกมันหนานะ ไปตัดหาสิแตกบ่คงไม่น่ะ ไปไลฟ์สดให้หยัง ไปเทสคลิปให้หยัง เขาก็จำหัวปอดมึงเลยเนาะ เห็นบ่ทีนี้ นั่นไง แล้วบัดนี้ เป็นทีของพวกมันได้บัดนี้ กรรมเวรก็ว่าได้ครับ เขามันผ่านมาแล้วไง เขาผ่านมาแล้ว อีนี่ก็บ่รอดบัดนี้ บักไหลก็ไม่รอดบัดนี้ แล้วเขาจะปักป้ายหมดเลยแถวนั้น เขารู้แล้วบัดนี้ เอาโลด